อ่ะพี่ปื้มโยนใหม่ อ้าวนั่น นี่ไงเอาไปแล้ว มาเร็ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยหมดแล้วโอ้ สวัสดีครับ วันนี้พี่ปื้มจะไปไหนครับพี่ปื้มจะไปไหนนะ สถานตากอากาศบางปู ไปดูนกนางนวลเดี๋ยวไปเจอกันที่ บางปูเลยนะครับ Let's go <laughs> โอเคตอนนี้เราถึงบางปูกันแล้วพี่ปื้ม
ใช่
เดี๋ยวตามพี่ปื้มไปดูกันดีกว่าเพื่อนๆ
ใช่
ตอนนี้พี่ปื้มขึ้นรถแล้วไปเลย เข้าไปดูนกกัน นี้พี่ปื้มถึงแล้ว เข้าไปข้างในก่อนตอนนี้เราเข้าไปหลบแดดข้างในกันก่อนนะ ร้านอาหารศาลาสุขใจตอนนี้พี่ปื้มมาแวะกินข้าวก่อนเนาะ รอให้อากาศเย็นๆก่อนนะพี่ปื้มจะออกไปดูนกใช่ไหม นู่นนกจะอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะ เต็มเลย จุดชมวิวถ่ายรูปเลย
ทะเลนก
โอ้สวยมากเลยตรงนี้ดูดิ โอ้ทะเลที่มีนกใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มียัง
มีเรืออยู่กลางทะเลด้วยอ่ะ
เห็น
โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะทะเลกว้างมากเลยอ่ะ โอ้โห นู่นๆพี่ปื้มพ่อเห็นนกบินมา นี่ไง นกนางนวลหรือเปล่า ไปแล้ว นกนางนวลไปแล้วตอนนี้เราจะวนไปดูนกนางนวลแล้วใช่ไหมครับ โอเคพี่ปื้มพะ
ปลาจีนด้วย
มีปลาตีนด้วยเหรอไม่น่าจะมีนะเพราะว่า อ๋อพี่ปื้มจะพาไปดู ตอนนี้ออกมาแล้วดูสิ
เลี้ยงนก
พี่ปื้มอยากเลี้ยงนกแล้ว ไหนอะอาหารนกที่อยู่ตรงไหนนะ นี่มีอาหารนกอยู่ตรงนี้นี่เอง พี่ปื้มได้อาหารนกแล้ว พี่ปื้มอยากเลี้ยงอาหารนกโอเค
โยนหนังนี้แล้วก็นกก็กินเลย
โยนยังไงเขาโยนยังไงโยนอย่างนี้เหรอโอเคพี่ปื้มทำเป็นเหรอ
มากินเลย
อ่ะลองดูไปอ้าวพี่ปื้มลองโยน โอ้ยอ้าวไหนล่ะโยนดิโยนเลยโยนขึ้น
ซื้อมาสี่อันเลยนะ
ว้าวอ้าวไหนล่ะ โอ้ยนี่นกรอแล้ว นู่นนู่นเอาแล้วอุ้ยไม่ทัน
ไม่ทัน
นกตกใจเอาโยนใหม่นี่นะเดี๋ยวพ่อโยนให้ดูนะ เอา โอ้ยมันไปแย่งกินอยู่ในน้ำอ่ะมันแย่งกินอยู่ในน้ำเอาพี่ปื้มโยนลงน้ำก็ได้ เอาพี่ปื้มโยนใหม่ อ้าวนั่น นี่ไงเอาไปแล้วอ่ะโยนโยนโยนตามอง โน่นมันเอาไปแล้ว นี่นี่มันมาหาพี่ปื้มแล้วเนี่ย มาเร็วมาเร็ว โยนหลายๆชิ้นเลย นี่นู่นโห นกเกาะต้นเสาเต็มเลยดูดิ
นางนวลเหรอ
เนี่ยนะ
ต้องนางนวลเหรอ
ทั้งรอบอ่ะ นกมันว่ายน้ำเพลินเลยอ่ะพี่ปื้มดูดิ โอ้นั่นนั่นนั่นไง
มันมันยังทำกิน
นกกันแย่งกันกินเลยอ่ะ อุ้ยนี่ไงนกนกมาแล้ว
ใจว่าแค่ร้อยห้าสิบเอ็ดหน่วย
มาแล้วมาแล้วนกมาแล้ว เดี๋ยวพ่อจะใส่มือไว้นะ นี่จะใส่มือไว้ให้นกบินมากิน ไปปื้มรอดูดูดิ มาไหม มาเร็ว
อย่าเหรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหมดแล้วโอ้ อ่ะพี่ปื้มดูที่มือพ่อ พี่ปื้มดูนะนี่นกจะบินมาแล้ว นี่มาเอาแล้ว
ใช่เหรอ
นี่ไงเนี่ย ดูดิ โอ้นี่หมดแล้ว โหตอนนี้พี่ปื้มโยนจะหมดแล้วอ่ะดูดิ สนุกใหญ่เลยอ่ะดูดินกนางนวลปากสีแดงเลยพี่ปื้มดูดิ
ไหนอ่ะ
นี่ไง ตาสวยจังเลยอ่ะ
ตาสีตาสีอะไรอ่ะ
ตาตาสีเหลืองขอบสีขาวสวยเนาะ
สวย
สวยมากเลย
อุ้ยตรงนี้ก็มี
โอ้อยู่บนถนนก็มีนะโหตอนนี้นกมาเยอะมากเลย
ใช่
เริ่มเย็นแล้วนกก็มาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ลมเย็นมาก
ลมก็เย็นอากาศเย็นพอดีเลย
ใช่
นกก็มาเต็มเลยอ่ะ
ก็มาเต็มเลย
คนเต็มเลยอ่ะตอนเนี้ยดูดิ
โอ๊ย
ว่าจะโยนนะโยนเยอะๆเลยเนี่ย ดูนะ อ้าว อ่าโอ้ โหดูดิ นกบินเต็มท้องฟ้าเลยพี่ปื้มดูดิ
โอ้ย
เต็มเลยอ่ะ
มีรถรางวัลมาอยู่กับท้ายถนนด้วยอ่ะ
เนี่ยดูดิตรงนี้นกเยอะ
อยู่ที่ท้ายถนนเหรอ
โอ้โหนู่นบินมาแล้ว
ท้ายถนน ที่มีนกตัวนี้มี
โหดูตรงต้นเสาดิพี่ปื้มดูดิ ปื้มเห็นไหมเยอะ บินมาแล้วบินมาแล้ว
อยากดูป้ายนกนางนวลจังเลย
ไอ้นี่ป้าย
ป้ายนกนางนวล
ป้ายนกนางนวลเหรอ เขาบอกห้ามจับนกนางนวลโดยเด็ดขาดนี่มีต้นโกงกางด้วยพี่ปื้มดูดิ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เหรอ
ต้นโกงกางมีมีไอเนี่ยป่าชายเลนอยู่ข้างใน
อยากดูอ่ะ
ตอนนี้น้ำขึ้นนะมองไม่เห็นเลยดูดิเดินมา
ไม่เห็นป่าชายเลนเหรอ
ข้างในเป็นป่าชายเลนหรือเปล่านะ
น้ำขึ้นเหรอ
น้ำขึ้นมองไม่เห็นชายเลนเลยนะ
ใช่
ดูดิ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้นี่ไงมีนกอยู่ข้างในด้วย
ไหน
มีนกแอบกินปลาอยู่ข้างในนั่นไงพ่อเห็นอยู่
อุ้มอุ้มหนูดูหน่อย
เหมือนนกกระยางเลยเห็นป่ะพี่ปื้มเห็นนะ
เหมือนนกกระยางเลย
เหมือนนกกระยางเลยแอบกินปลาอยู่ตรงนั้นไง
นี่
นี่ไง ตรงนี้น้ำแห้งเป็นป่าชายเลน
ปู
ดูดิ
มีปูกล้ามดาบ
มีปูด้วยเหรอ
มีมีปูกล้ามดาบด้วย
ไหนอะมองไม่เห็น
หนูหนูหนูข้างในนู้นน่ะ
อยู่ข้างในเหรอ ปูนอนหลับแล้วตอนนี้เพราะว่า นี่ไงพ่อเห็นเหมือนรูปูเลยอะน่ะ
อุ้มหนูให้ดูหน่อยอย่าเอาลงเหรอ
เห็นรูปูไหมน่ะใช่รูปูไหมอะเห็นกันว่าเห็นไหมพี่ปื้มเห็นไหมตรงไม้อะ
ลูบูเหรอ
น่าจะรูปูนะเห็นปูไหม
ปูกล้ามดาบเหรอ
ไม่มีเลย
แต่พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลยินเสียงปูกล้ามดาบดูอ่ะอยู่ข้างในนู้นอ่ะ
ไม่มี อยู่ข้างในเหรอได้ยินเลยเหรอ
ได้ยินเลย
ทำไมพี่ปื้มหูดีจังเลยพ่อไม่ได้ยินเลย
พี่ปุ้มได้ยินอ่ะ
พี่ปื้มได้ยินไม่มีนะ โอเควันนี้เรา มาให้อาหารนกนางนวลเรียบร้อยแล้วจะกลับกันแล้ว
เพื่อนครับเพื่อนครับมีป่าชายเลนด้วย
อ๋อ
ป่าชายเลนป่าชายเลนสัตว์
โอเคกลับบ้านแล้วเนาะ บ๊ายบาย
ต้องรอแถวกันอ่ะ